สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้อาจจะมาอัปเดตมังงะเรื่องจากศัตรูสู่ทาสรับใช้ในตอนที่ 87 กันเลยนะคะ ก็ไปเริ่มกันเลยค่ะ ถ้าอ่านผิดตรงไหนก็ขออภัยจริงๆนะคะ ไม่ ข้าไม่อยาก ต่อให้ข้ามีชีวิตอีกแค่เดือนเดียวข้าก็ไม่อยากถูกแมลงนับหมื่นกัดตาย เซี่ยเย่อย่ากลัว แมลงพวกนี้ไม่น่ากลัวเลยสักนิด พวกมันจะกลายเป็นพลังให้เจ้าทำให้เจ้ายิ่งแข็งแกร่งขึ้น เจ้าดูสิ เจ้าพวกนี้ชอบรสชาติของสมุนไพรหอมที่สุดเลยล่ะ นี่เป็นน้ำที่ชงด้วยร้อยสมุนไพรหอม เจ้าดูสิ ฮ่าฮ่าฮ่ามาเถอะเซี่ยเย่ได้เวลาเกิดใหม่แล้ว ไม่เอา อ่ะเจ็บจังเจ็บ ไม่เอาขอร้องเจ้าล่ะให้ข้าตายให้ข้าตายไปซะ ใครใครก็ได้มาช่วยข้าทีเถอะ พี่ช่วยพาข้าไปที ข้าขอร้อง เอาข้าไปทีข้าจะได้ไม่ต้องเจ็บอย่างนี้อีกแล้ว ไม่ แม้แต่พี่ก็ไม่ต้องการข้าแล้วหรือ นายท่านก็ไม่ต้องการข้า ใครก็ไม่ต้องการข้า อย่างนั้นข้าจะอยู่ไปทำไมล่ะ นายท่าน นายท่านทำไมถึงมาช่วยข้า ฝ่าบาทเหยียนเยียนนี่หมายความว่าเช่นไร ทั้งๆที่ท่านรับปากว่าจะมอบเซี่ยเย่ให้ข้าแล้ว แม้ว่าท่านจะกลับคำก็ไม่ควรจะทำลายแมลงพิษของข้านะ ข้าก็ทำไปแล้ว แล้วเจ้าจะทำไม ข้าทาสคนอื่นเจ้าต้องการสักเท่าไหร่ก็ไม่เป็นไร แต่เซี่ยเย่ไม่ได้ ทำไมถึงมองข้าเช่นนี้ ข้าไม่คิดว่านายท่านจะมาช่วยข้า ยังคิดอยู่ว่าฝันไป ทั้งๆที่เป็นแค่หมาจรตัวหนึ่งที่เก็บมาเท่านั้นมีประโยชน์ก็เลี้ยงไว้ไม่มีประโยชน์ก็โยนทิ้งไป แต่ทำไมตอนนี้ข้าทนเห็นเขาได้รับบาดเจ็บเช่นนี้ไม่ได้นะ ดูแล้วเขาที่คนอื่นที่นอกจากข้ารังแกกระทั่งถูกทำร้ายจิตใจ มีแค่คนที่ชิงตัวมาอยู่ข้างกายตัวเองถึงจะวางใจ ยังฝืนไหวไหม ข้าไม่เป็นไร อีกอย่างข้าคิดว่าพวกเราหนีมาไกลขนาดนี้โดยไม่สนอะไรเพื่อกลับสู่ป่าเขาก็ดูเหมือนจะไม่เลวเลยนะ ถ้าเจ้าคิดว่าจะหนีไปไกลโดยไม่สนอะไรเพื่อกลับคืนสู่ป่าเขาจริงๆ อย่างนั้นข้าจะไปเป็นเพื่อนเจ้า กองทัพทหาร เอานะคะ ก็จบกันไปเรียบร้อยนะคะ ส่วนเพจผู้แปลก็ที่เห็นอยู่หน้าจอเลยเนาะ ถ้าใครอยากอ่านเองนะคะ ก็สามารถมาอ่านได้ที่ Facebook เลยนะคะ วันนี้ไอก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดติดตามให้แอดด้วยนะคะ